กราบสำบายดีพี่น้องปองปายเอ้ยอายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮา ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องสำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด83วันพี่น้อง83มื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับองุ่นของดุยยูเซอร์นะครับเนาะ มื้อนี้เฮาเปิดหัวคลิป หรือว่า เปิดคลิปหนังเว้า เบิ้งพื้นนะครับเบิ้งทั้งพื้นของ เท้าองุ่นหรือว่ายอดองุ่นของเฮานะครับเนาะ มื้อนี้เฮาเรามาเว้าเรื่องเพลอมาคุยกันเรื่อง องุ่นระยะชิดนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมเรามาเว้าปั่นพี่น้องฟังนะครับเนาะในการจัดการกิ่งแขนง กิ่งก้างป่านะครับกิ่งแขนงก้างป่าที่เฮา ละเก็บเอาผลผลิตของเพิ่นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าองุ่นของดุยยูเซอร์ฮันนะครับเนาะ เป็นการปลูกในระยะชิด ก็คือปลูกติดกันหน้าเว้าง่ายพี่น้อง พื้นที่27ตารางเมตร พื้นที่27ตารางเมตรพี่น้อง การปลูกของผมนั้น <laughs> ติดกัน <laughs> เบิ้งพี่น้อง สองต้นนี้ความห่างของต้นไม่ถึงเมตรนะครับพี่ๆเพื่อน มีได้ฮอดเมตรได้พี่น้องเลย สองต้นนี้มีฮอดนะครับสามต้นนี้ก็มีฮอด ไม่ถึงเมตรนะครับแต่ละต้นไม่ถึงเมตรเพราะว่า9 เมตรนั่นแหละ ข้างในเนาะครับข้างในสู่ข้างในโรงเรือนโอ้ยอันขาอันไม้กันสั้นคอยกัน ข้างในโรงเรือน คือ9 เมตรนั่นแหละถ้าว่า10 เมตรก็ถูกต้นละ1 เมตรมาที่นี้ข้างในเนี่ย มันไม่ถึงนะครับ9 3คูณ9 3คูณ9นะครับว่าที่นี้เฮาปลูกอยู่ในโรงเรือน องุ่นของเฮาทั้งหมด4ต้น ความหมายก็คือว่า ถ้าเราวัดระยะกันจริงๆมันไม่ถึงต้นละ1 เมตรโดยซ้ำไปว่าสารเถาะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะ เอสเพอคือปูอัน ในระยะชิดแท้อิตาดุยเนาะผมได้เว้าไว้ในคลิปก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งที่ผมก็ถมที่ไว้แล้วนะครับ <laughs> ผมถมที่ไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะทำการปลูกองุ่นนั่นแหละ แต่บัดทีนี้ งบประมาณนะครับ เราต้องเข้าใจคำว่างบประมาณด้วยนะครับ งบประมาณเฮาได้มาจากเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลนะครับ นั่นก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนาะพี่น้อง เฟสแรก เฮาก็เอามาโยนลงในสวนองุ่นของเฮาเลย บัดทีนี้ ในงบประมาณ 10,000 เนี่ย ทั้งต้นได้พี่น้องเอ้ย ทั้งต้นทั้งโรงเรือนนะครับ มันกะ เบิดละว่าเนาะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าสวนองุ่นของเฮาหั้นปูที่ นะครับ ในการปูที่บัดทีนี้นะครับ เฮาก็ต้องมาจัดระเบียบการเดิน ของแต่ละยอดแต่ละเถาแต่ละต้นให้ดีว่าซั่นเถอะเนาะ คันมีจัดระเบียบได้อีตาดุยโย ก็คือเว้าเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเว้าพื้นเกี่ยวกับการจัดระเบียบ นะครับ ในเขาเรียกว่ากิ่งแขนง กิ่งแขนงนี่แหละเนาะพี่น้อง กิ่งแขนงก้างปลาขององุ่นของเรา เบิ่งพี่น้องนะครับ ตอนนี้ พื้นท้องนะครับ เริ่มเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวๆ เอาให้พี่น้องเบิ่ง แหงนขึ้นไปดู เอา โอ้ย อันขาตั้งกล้องข้อยก็ดีพี่น้อง เอาไม้กันสั่นข้อยเนี่ย เริ่มเห็นชัดเจนนะครับว่า กิ่งแขนงก้างปลาของเขาเริ่มออก เฮาก็พยายามเริ่มดึง เริ่มโน้มเนาะพี่น้อง เริ่มโน้ม ให้เขาออกมาเป็นระเบียบเรียบร้อยว่าซั่นเถอะเนาะ ห่าน คันมีเอ็ดแนวนี้มันละเป็นแนวเลอ โย ตามที่ข้อยคิด <laughs> มันก็เลยยุ่งอาญะ เอ๊ะ เพิ่นจังคือยุ่งเลยโย ดูพี่ๆ เพื่อน เฮาก็เบิ่งนะครับ ทุก ข้อ ถือว่า หรือว่าทุกก้านใบ เขาจะมีกิ่งแขนงหมดทุกก้านใบนะครับ เนี่ย แล้วบาดนี้ข้อตา แต่ละข้อตา ลางข้อกะชิด ลางข้อกะยาว ข้อนี้ยาว ข้อนี้ชิด ก็ประมาณ 5-6 เซน 5-6 7 เซน อันนี้ 10 เซน อันนี้ก็ 8 เซน 9 เซนประมาณ ความยืดของข้อตาอยู่ใน ช่วงระยะ เว้าง่ายก็คือ เขายืดโตยืดโตมียืด นะครับ มันก็เป็นอยู่ที่การเฮอน้ำเฮอปุ๋ยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตามที่ผมเฮาเจอนะ มื้อเลินเฮาลืมเฮอน้ำ หรือว่าเฮาเฮอน้ำน้อย ยอดเขาก็เลยมีผุงไปเลย อันนี้ข้อยคิดเองนะ มันละเป็นไปได้หรือแนวเลยเฮาก็มีฮู้จักเนาะ บัดทีนี้ เฮาวกเข้ามาที่ อาการจัดระเบียบนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ผมเริ่มโน้มมาตั้งแต่หลายๆ คลิปก่อนเนาะ ผมก็จะโน้มลงมา โน้มลงมา โน้มลงมา พอเขาโน้มลงมาได้เต็มที่ เขายาวมาแล้ว เฮาก็จังมัดติด มัดแนบ อันนี้เขาก็เริ่มจะออกมาถึงเส้นที่ 3 เนาะ เฮานับจากตัวใน หนึ่ง สอง สาม เขาออกมานี่แหละ บัดทีนี้ ตัวนี้ ยอดนี้เขาก็จะไปโน่น แม่นบ่พี่น้อง เขาก็จะไปโน่น มันก็สิมาเฮาว่างหรือว่าสับว่างกันพอดีนะครับ แล้วก็สิไปตรงกับไอ้ยอดนี้ นะ แล้วฝั่งนั้นก็สิเฮามาอีกนะครับ ฝั่งกระโน้นก็จะเข้ามานะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วเฮาต้องจัดระเบียบได้ คันเฮามีจัดระเบียบนี่ โอ้โห อึกกระทึกเลยเด้ จักเพลอเป็นเพลอผู้แล้วพี่น้อง เห็นบ่ ทุกก้านใบ เขาจะมีกิ่งแขนงก้างปลาออกมานะครับ เนี่ย ทุกก้านใบเลยพี่น้อง ออกมาทุกก้านใบครับ ไม่มีคำว่าโหว่ ไม่มีคำว่า แห้วห่าง ไม่มีครับพี่น้อง ออกมาทุกก้านใบเลย การจัดระเบียบเฮาก็ต้องจัดเธอ เป็นดี ว่าง่ายก็ถ้ามีจัดนั้นอึกกระทึกแน่นอน พี่น้องเอ้ย แล้วยอดนี้ เขาก็เลยเดินไปในเส้นที่ 3 แล้วเขาก็จะเดินไปโน่น เดินไป เดินไป แล้วเขาก็ ผมละมาตัดยอดเขาอยู่นี่ อาจจะมาตัดยอดเขาอยู่ตรงนี้ มันสิมาส้นกับตัวนี้ เว้าง่ายก็คือเขาละย้างนำก้นกันไปนะครับ แล้วตัวนี้เขาก็จะเดิน เดิน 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 มาเส้นที่ 3 ตรงนี้ เขาก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ เขาจะต่อกันไปเลยนะพี่น้อง แล้วตัวนั้นเขาก็ต่อไปนะครับ มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ในการจัดระเบียบ ทั้งกิ่งหลักกิ่งแขนงนะครับ บัดกิ่งแขนงเฮาก็เอ้อซอยแม่นบ่ กิ่งแขนงเฮาซอยออกไป ซอยออกไป ผมว่าถ้าเราไม่จัดระเบียบดีๆนะครับ มันก็อึกกระทึกอย่างที่ผมว่านั่นแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยละมานำเสนอและก็มาเว้าปันพี่น้องฟัง แต่ว่าผมมัดนะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง คือผมถ่ายคลิปผู้เดียว ผมถ่ายคลิปคนเดียว มันมีได้ตากล้องนะ เว้าง่ายก็ดีเนาะ มันก็เลยเอ็ดให้เราต้องทำการมัดไปก่อนในนี้เลยนี่ เมื่อเช้านี้ผมจ่องแล้วนะครับ ผมจ่อง <laughs> นั่นก็คือ เริ่มดึง เริ่มมัด เริ่มโน้ม ที่ว่า ภาษาบ้านข้อยจ่องลงมาหั้นนะ จ่องลงมา จ่องลงมา มีเหือเขางัดเทิงๆหลาย เขางัด คันเขาตรงเทิงๆหลายบัด เวลาเขางัดทีเดียว ย่านมันยะ ย่านมันหัก ย่านมันเผลอ มีไปหมดเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ผมก็จ่องลงมาแล้วนะครับ โอ้โห จ่องว่าซั่น ตอนนั้นเขาตั้งเกเด้ขึ้น สีแกแด้ขึ้นไป บัดนี้เฮาจ่องลง อันนี้เฮาก็จ่องลงนะครับ ตัวนี้เฮาก็จ่องลง เพื่อที่จะจัดระเบียบให้เขานะครับ จัดระเบียบ แต่กิ่งนี้ยังมีทันได้จ่องนะครับ เว้ามื้ออื่นพุ้นแหละจั่งได้จ่องนะครับนะ เนี่ย จ่องลงมา หรือว่าโน้มลงมานั่นแหละ พี่ๆเพื่อน ค่อยๆโน้มนะครับ อย่าไปเอาทีเดียวแจบเหมือนคือค่อยเว้าอะไรเงี้ย ถืนเทื่อเดียวเยอะม่านโลด มันก็บ่ได้เลยเนาะ อย่าไปถืนเทื่อเดียวม่านโลดได้ คอยจ่อง <laughs> โอ้ย คอยละอุกนำเจ้าเด้อ บัดทีนี้มันละมีต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นโอปอที่ตาระเบิดนะครับ ตัวนี้ตาระเบิดนี่เราจะจงนะครับเราจะจงไว้นะ <laughs> อะไรจะดูจงไว้คือเราจะเก็บไว้นั่นแหละ แล้วก็คล้ายๆว่าเอสเป็นไอ เขาเรียกว่า เพิ่นว่าไอ ดาวกระจายบอกหรือเพิ่นนี่เอ้าดาวกระจายกับกระจายเนาะพี่น้องเราจะจงไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินออกมาเดินออกมาเลยนะครับ เดินออกมาเดินมาจน มาสุดฝั่งกันนี้แล้วเราค่อยตัดแต่ มันมีแต่ได้พี่น้องเอ้ยมันมีแต่นะครับ มันมีแต่คือ กิ่ง ที่ตาระเบิดสองกิ่งนี้ เราจะ ไม่เอากิ่งแขนง เราจะลูบนะครับเราจะลูบกิ่งแขนงเขา เอาแต่ ยอดใหญ่ไปเลยเว้าง่ายก็ดีคอยมีเฮอจะแตะแขนงออกมา แล้วยางไปฮอดสุดเหล็กคอยก็ละทำการ ตัดว่าซั่นทำการตัดเลยไม่ได้หยุดได้คอยถือเลยได้ตัดกรรไกรนี่ตัดนะครับตัดยอดเลยนะครับ เพื่อหยัง คันเราเก็บกิ่งแขนง นะครับ ถ้าเราเก็บกิ่งแขนง สองยอดนี้เขาก็จะไปแบบนี้แม่นบ่เขาไปพีออกมา โอ้มันละหลายโพดมันละโหกโพดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้า เฮาละจ้งไว้นั่นละแต่ว่าเฮามีเอากิ่งแขนงเฮา ละลูบตานะครับ จ้งไว้แต่นอมัน <laughs> อะไรจะดูจงนอนี่นะนี่พี่น้องนี่พี่น้องเคย อันนี้เขาเรียกตาเนาะตาองุ่นแต่บ้านตาดุยเรียกนอ อันเคยไปหาหน่อไม้บอกพี่น้อง ไปเห็นนอแต่เต่ามันอยู่อะไรตาดุย <laughs> นอแต่ <laughs> อันนอหางเต้าอะไรบ้านตาดุยห้องนอแต่เต้านะ ตระเต้านะ อันนี้คือกันพี่น้องเฮาละจงเฉพาะหนอนี้หรือว่าตาของเขาเนี่ย ตาเขาสวยเนี่ยเราจะจงแต่เราจะไม่เอากิ่งแขนงหาหน้าเว้าง่ายก็ดีนี่ ตรงนี้ก้านนี้กับ ยอดนี้นะฮะ เราจะจงออกมาคล้ายๆว่าเป็นเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นดาวกระจาย ดาวกระจายเร็วแล้วแต่มึงละไปหน้าเว้าง่ายก็ดี <laughs> ง่ายๆจะได้ใจความและแต่คุณจะเดินไป <laughs> แต่ว่าในภาษาเพิ่นเว้าดาวกระจายนะครับเอาเว้าในเลยก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะมีว่ากัน <laughs> แต่เฮาละลูบ เราจะลูบเราจะไม่เอากิ่งแขนงเพราะถ้าเอากิ่งแขนงเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เนาะพี่น้องตัวนี้เขาก็จะเดินมาแบบนี้ใช่ไหม ตัวนี้ยอดนี้เขาจะมาเส้นนี้ปุ๊บแม่บอกเขาก็ละตรงมาพี่กิ่งแขนงก้างป่าเขาก็ละซอยไปแบบนี้ถ้าตัวนี้ซอยมานี่อีกมันกัดโย จักผลือจะได้แหละมาละยุ่งหาหน้ามาเว้าพื้นปั่นพี่น้องฟังแต่ซื้อมีเพอพี่น้องเอ้ย อัปเดต เฮ้อพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มน้ำกัน ผู้ที่กด Subscribe ติดตามเข้ามาในคลิปของการทำสวนองุ่นผมก็จะให้พี่น้องได้เห็นได้ส้มได้เบิ่งนะครับเนาะ ยอดองุ่นแต่ละวันอัปเดตเขาเรียกว่าแบบเรียลไทม์พูดแล้ว โอ้ยเนาะอีตาอดีก็ดีเว้าง่ายก็ค่อยเอ็ดคอนเทนต์พี่น้องหาคอนเทนต์ลงนะครับหาคอนเทนต์ลงเพื่อที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับการเอ็ดคลิปในสวนองุ่นอย่าลืมเลยพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เนาะคันพี่น้องมัก นะครับเนาะคือกันกับเจ้าของนี่ละตะกี้เจ้าของมักเบิ้งหนนะบัดจอบท่าเบิ้งแล้วมีได้เบิ้งหนนะมันก็เลยขั้นแห้ว <laughs> อะไรตะดุยคันแห้ว <laughs> เนาะพี่น้องก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ้งคู่มืออัปเดตอาการอัปเดตสถานการณ์ว่าองุ่นของเราตอนนี้ไปฮอตซิเลอร์เดินทางไปฮอตซิเลอร์นะครับมื้อนี้83วันยอดองุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับเดินทางไปถึงไหนแล้วการโน้มกิ่งการจัด เรียงลำดับกิ่งแขนงก้างปลา เพื่อที่จะให้มันเป็นระเบียบ ระบบนั่นแหละพี่เพื่อน กะสวยงามเป็นอย่างมากพี่น้องฟังกันนี้นะครับนะต้นนี้ผมก็ได้กระทำการจองลงมาแล้วนะครับเราเฮาจ้องนะ <laughs> เราจองลงมานะครับหรือว่าโน้มลงมา ไม่โน้มทีเดียวนะครับผมจะค่อยๆโน้มนะฮะโน้มมื้อเช้านี่พี่น้องไอตอนเช้าๆก็โน้มได้แต่เราอย่าไปกดแรงเราอย่าไปดึงแรงก็แค่นั้นนะครับแต่ขั้นเฮาโน้มตอนแดดๆเดี๋ยวเฮาเราเป็นวิน <laughs> เพราะว่าเข้ามาในโรงเรือนแล้วอย่าลืมว่าโรงเรือนของเรานั้นเป็นโรงเรือนปิดนะครับถ้าตอนแดดๆนี่ผมจะ โน้มเฉพาะกิ่งใหญ่เพราะมันไม่กี่กิ่งไม่อันยอดใหญ่โน้มเฉพาะยอดใหญ่มันก็แค่อันดามยอดสองยอดนะแต่ครับมาโน้มอันยอดน้อยๆอันนี้สิจะเป็นวินได้พี่น้องเลยอันโน้มตอนเช้าๆก็ได้พี่น้องเลยตอนเช้าๆแดดยังไม่ขึ้นนั่นแหละแต่เราโน้มเอาพอประมาณนะโน้มประมาณนี้เนี่ยจ้องไว้ประมาณอย่าไปถึงเอาดึงลงมาจนอันนี้หักตับมือเย้า ท่อส่งน้ำเขาแตกหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงเขาแตกเขาก็จะยอดเขาก็จะเฉามันก็เดินไปไม่ได้แม่นบอกพี่น้อง ง่ายๆแต่ได้ใจความแม่นบอก <laughs> แล้วกับจุดนี้นะครับที่ผมได้มาร์ค77 78 79 80 81 82 83นะ พอถึง90วันเนี่ย เหลือตั้ง7มื้อพี่น้อง7วันนี่ผมว่า ถึงจุดนี้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ห้ามไปอีกเขาก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้นั่นแหละนี่เขาจะมาสนอยู่ตรงนี้ จุดนี้เขาก็ ตัดยอดปั๊บเลยพี่น้องมีได้โอนได้ เราจะอันกันไกลหนีปั๊บเลย อันนี้ผมก็ยัง ผมยังคิดอยู่นะพี่เพื่อนคันพี่น้องผู้เลออันมีความรู้เนาะครับเนาะ กิ่งที่ออกมาแต่ว่าไม่ใช่กิ่งที่ออกจาก ก้านตานะ เขาออกเป็นยอดมาเลยนะ เราจงดีไหม หรือว่าผมคิดว่าผมจะจงผมจะเก็บมันแหละพี่น้อง ให้เขามานี่เลยแท่นแขนงไอ้ก้างปลาเลยนะเป็นแขนงก้างปลาแต่ว่าเขาออกมาแบบนี้เลยนะเขาออกมาแบบนี้เลยผมตอนแรกผมคิดว่าหนวดเขาแต่มันไม่ใช่หนวดไง มันเป็นยอดออกมาพร้อมแบบนี้ผมก็เลยจงไว้เขาก็จะเดินไปตรงนี้ เดินไปเราก็มัด จัดระเบียบเข้าไป แต่ถ้าว่าพี่ๆเพื่อนคนไหนนะฮะถ้ามีความรู้นะครับหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับ เรื่องยอด สามารถพิมพ์เข้ามา บอกผมได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แต่ยอดใหญ่เนี่ยเขาจงอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ยอดที่มันแตกออกมานี่แทนที่เขาจะออกมาแบบ ออกมาเป็นกิ่งแขนงออกมาจากก้านใบแบบนี้เนาะ เขาออกมาจากก้านใบแบบนี้ ปกติฝั่งนี้จะต้องเป็นยอดนี้จะต้องมาอยู่ในกิ่งแขนงข้างไอ้ ยอดใบ ก้านใบตัวนี้ แต่มันโผล่ออกมาผี ตัวนี้ก็ต้องเป็นมาอยู่ออกจากตัวนี้เขาก็จะออกอยู่เด้เนี่ยเขาจะออกอยู่เด้ แต่ว่าตัวนี้ออกมาแบบนี้ผมก็ลองดูพี่ๆเพื่อนลองดูว่า มันจะเป็นได้ไหม ถ้ามันมีได้เขาก็ตัดทิ้มมันมีดียะได้พี่น้องเอ้ยดูยูเซอร์เว้าง่ายเถอะได้ ถ้ามันไม่ได้หรือว่ามันไม่สวย กรรไกรเราก็มีไม่เห็นจะยากเลยแม่นบอกพี่น้อง ผมมีได้เว้ายะได้ผมนะถือมีดตัดมาผมนี่แก๊บ <laughs> ในการจัดระเบียบนะครับเนาะถ้าไม่งั้นองุ่นในระยะชิดถ้าเราไม่จัดระเบียบเขาดีๆมันก็จะรกมันละหกโพด แล้วบาดนี้ถ้าโรคไข้ไข้เจ็บหรือว่าถ้าโรค เชื้อราเข้า เรียบร้อยเลยเด้ ถ้าเขาชิดกันเกินนะ เฮาก็จำเป็นต้องทำการเอ้ามันเผลออันนี้พี่น้องเบิ่งดู มันเป็นอะไรทำไมยอดมันงอและแง่งแบบนี้เหรอ เอาแล้ว ยอดยางมาตรงๆดีๆคือมันงอพับเงินนี่แล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ผมก็เอ๊ะแปลกอยู่เลยแต่ก็มีเป็นเพื่อดอกในเรื่องเขาก็ต้องทั้งออกไปทางหน้า คันเจ้าเว้าเนี่ยกันไก่ค่อยนีบ <laughs> ได้พี่น้องเอ๋ย มีได้โอนได้พี่น้องเอ๋ยกรรไกรมีนะครับตรงไหนที่มันรกตรงไหนที่ คิดว่าเราไม่เอาเราตัดทิ้มเลยนะครับเฮาตัดทิ้มเลยเด้อพี่น้องเด้อผมก็มาอัปเดต สถานการณ์ยอดองุ่นของเฮาปั่นพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็พายุเฮาเนาะ ก็เป็นเพลือที่โอ้โหยังมีท่านได้แปลงยังไม่ทันได้ซ่อมได้พี่น้องกึ่งปึ้งอยู่มือคืนนี้ก็เฮามาถ่ายคลิปช็อตกัน มาเลาะเบิ้งกับแมงอีนูนกับลายโต เราเฮาได้นะ เราเข้าได้เขาก็เลยเข้ามาประมาณ 5-6 ตัวเมื่อคืนนะครับเนาะแต่ละไม่เป็นไรหรอก คือเฮาจอบอยู่เฮาถ่ายคลิปเฮาจอบละหาคลิปลงเฮาพี่น้องเบิ่งอยู่แล้วนะเฮามาคอยก็ถ่ายคลิป <laughs> โอ้ยเว้าง่ายทีเนาะอีตานี่ คำเฮาหาคอนเทนต์เนาะนี่คือคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ในการปลูกองุ่นแล้วก็ นำเสนอลงไปให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นได้ชมกันทุกวันแบบเรียลไทม์ นะครับนี่อันนี้แมงเปลือนี่เอ้ยเอ๊ะโทโทเอ๊ะโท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  แมงแคงหนามโอ้ยเนาะ แมงแคงหนามเนาะแมงแคงขิว ขิวอยู่หอมอยู่เด้แมงแคงหนามพี่น้องไงเขาก็เข้ามาได้พี่น้องเอ้ยแมลงพวกนี้เขาเข้ามาแต่เราก็ต้องดูแลเขาแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ดูแลไปเลยเนาะขันเฮามีดูแลโย อันเผลอเมื่อเลิกก็มีได้และถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องนะครับ ผมเอ็ดเป็นคอนเทนต์ผมก็เลยต้องได้ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องได้เห็นคู่มือเพื่อ FC ผู้ที่เฮามากด Subscribe แต่ว่าคลิปช็อตหลังเถอผมก็แล้วแต่ผมละถ่ายเนี่ยมื้อนี้ผมก็ไปหาเห็ดไปซ่องเห็ด แต่ไม่ได้ทำคลิปเก็บเห็ดนะครับไปถ่ายแล้วก็ ปั่นพี่น้องเบิ่งเห็ดอยู่เคาะอยู่คาฝนตกมาเห็ดยูคาเริ่มออกพี่น้องเลยมันก็เป็นเพลอที่เฮานำเสนอลงไปในคลิปช็อตเนาะแต่ว่าคลิปยาวเฮาก็เป็นคลิปเกี่ยวกับองุ่นนี่แหละยังมีได้ไปแนวอื่นได้พี่น้องเอ้ย ลุ้นไปน้ำกันเบิ้งไปน้ำกันนะครับเนาะดูแลไปน้ำกันปูไปน้ำกันจนกว่าองุ่นของเฮาละครบ7 เดือน8 เดือนนะครับนะตอนนี้ก็ เลยอีก7 มื้อก็ครบ3 เดือน เดินทางเข้า3 เดือนนะครับเหลืออีก7 วัน แล้วก็เหลืออีก3 เดือนก็ละครบ6 เดือนเบิ้งไปคู่มือเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยผมเอาลงให้พี่น้องเบิ้งคู่มือ ทุกวันนะครับแต่ว่าการบำรุงรักษาหันกะตามที่ผมได้เว้าไว้ในคลิป เกือบทุกคลิปเนาะในคลิปก่อนๆหัน การบำรุงรักษาการเฮือฝุ่นเฮือปุ๋ยกะเฮือไปปกติเพราะอะไรเพราะว่า เฮาช่วงนี้เฮาดูแลองุ่น ต้องการลำต้นต้องการยอดนะครับเบื้องลำต้นเขาพี่น้อง ใหญ่นะพี่น้องลำต้นใหญ่มากนะครับ S48 ลำต้นใหญ่สมบูรณ์อวบอิ่มนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่เมื่อกว่าพี่น้อง ต้นใหญ่ใบหนานะครับเฮาดูแลตอนนี้เฮาดูแลแค่นี้เฮอปุ๋ยเฮอฝุ่น เฮออาหารทางใบนะครับเฮออาหารทางใบกับทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ2 ครั้งอาหารทางใบ ให้ปุ๋ยมาตอนหลังๆนี้ผมก็เริ่มเยอะ ห่างๆนะครับเนาะเพราะว่า เขาเริ่มโตขึ้น เราก็พยายามให้ ตามสถานการณ์คือเฮอแล้ว ประมาณอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งนี่คือเราเฮาเริ่มเฮอหลายขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ให้หลายขึ้นกว่าเดิมหนะมีแต่เฮออันอ้อยมีแต่กะกำเยอะกำเต็มมือแน่ฮะคันว่ากำว่านก็ดีนะพวกลงนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอาทิตย์ละ1 ครั้งได้บาทนี้มันก็นี่แหละพี่น้องการเอ็ดเป็นคอนเทนต์เรียกว่าการที่เฮาดูแลเป็นคอนเทนต์เนี่ยเฮาละสามารถบอกพี่น้องได้ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนะและพี่น้องก็ละสังเกตเห็นยอดองุ่นของเฮาทุกมื้อทุกมื้อเห็นแล้วเว้าเราเอ็ดเราเอ็ดอะไรแล้ววะเราจังเว้าเราจังถ่ายปั่นพี่น้องเบิ่งแม่นบอกยอดองุ่นมันก็ละสวยงามประมาณนี้แต่ว่าผมเริ่มถอยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ให้อาทิตย์ละ1 ครั้งแต่ผมเริ่มให้เยอะนะครับผมเริ่มให้เยอะได้ ทำไมถึงเริ่มให้เยอะขึ้นการให้ปุ๋ย ต้นมันใหญ่ขึ้นไงมียามันเปื่อยมียามันตายแล้วเว้าตรงๆเลย ให้เยอะแต่ก็เราก็ถอยความถี่ พุ้น บาดเฮาไปสะสมอาหาร เฮาจั่งเฮอถี่อีก นั่น มันเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ตอนสะสมอาหารเราก็เริ่มให้ถี่ ให้ถี่ 3-4 วันครั้ง 3-4 วันครั้ง แต่ว่าเฮาเฮอน้อยๆ เฮออ้อย อ้อย อ้อย อ้อยไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ อันนี้ตามที่ความเข้าใจของผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปฮอดมื้อนั้น เฮาจั่งมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง แต่มื้อนี้นะมาถ่ายปันพี่น้องเบิ่ง และก็เว้าปันพี่น้องฟังประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา เบิ่งเวลากัน ปาโต เว้าสลายบายบกแป๊บเดียวพี่น้อง 20 กว่านาที เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ ผู้ข้าก็ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดุ่ยยูเซอร์เนาะครับเนาะ มาเบิ่งยอดองุ่นอีตาดุ่ยนะครับเนาะ มาเว้าพื้นการปลูกองุ่นระยะชิดนะครับเนาะ เฮาต้องจัดการกิ่งแขนงก้างปลาเฮอดี การจัดกิ่งแขนงก้างปลาเฮาก็ต้องโน้มนะครับเนาะ โน้ม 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 แต่ว่าไม่เอาทีเดียวนะครับ โน้มไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเดินไปถึงจุดที่เราจะมัดแล้ว เราค่อยดึงให้เขาแจบลงมามัดนะครับเนาะ เว้าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา และจบคลิปเลยได้พี่น้องเด้อ ก่อนจบคลิปขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมีได้ ความไข้มีเฮอมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆ กันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้ออื่นนี่ละคลิปหน้าก็ดี <laughs>